ป้าหาดใหญ่สวัสดีนะครับ วันนี้เวสป้าพาไปจะพาไปดูอะไรกันบ้าง มีอะไรให้ชมกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลย Let's go และแล้วเราก็มาถึงกันที่สถานที่ท่องเที่ยวแรกของชุมชนบางเหลียงนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่สะพานแขวนท่าหลวงนะฮะอำเภอบางกล่ำตรงนี้เนี่ยจะเป็นสะพานข้ามคลอง ด้านหลังเนี่ยจะสามารถขับขี่ไปมาได้นะฮะเดี๋ยวเราจะขับข้ามไปดูว่าฝั่งนั้นมีอะไรกันนะครับ ตอนนี้ไปเก็บชมภาพสวยๆกันก่อน
Let's go. I'm tired of shit. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing
แสดงและอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำชาวเวสป้าของเรามาถ่ายรูปเล่นกันนะฮะนั่นคือสถานีรถไฟบางกล่ำนะฮะตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลบางกล่ำนะฮะแล้วมาถ่ายรูปกันตรงนี้ อยากจะรู้ว่าสวยขนาดไหนไปดูกันเลยแมววันนี้ตลาดปิดนะลืมไปว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ปกติออกทริปวันอาทิตย์ ตลาดนัดมีเป็นวันอาทิตย์นะครับงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ดูแมงกะพรุนกันเลย ก็มาถึงกันแล้วนะฮะสำหรับที่แห่งนี้เป็นร้านอาหารเรือนไทยนะครับ เดี๋ยวนะร้านอาหารอะไรนะร้านอาหารบ้านไม้เรือนเดิมนะครับมีบริการทั้งเรือยนต์แล้วก็เรือพายคายักเดี๋ยวเราจะลงเรือยนต์นะฮะไปที่ปากอ่าวระหว่างทางเนี่ยก็จะมีแมงกะพรุนเต็มไปหมดเลยเราไปดูว่าแมงกะพรุนน่ารักขนาดไหนนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on
พี่ชาติอยู่นี้นานยัง
อ๋ออยู่มันสมัยเล็กเกิดเลยเล็กเกิดเลย
โอ้
ระวังหน่อย
แย่งซีนมาก แล้วนี่ถ้าเกิดสมมติช่วงที่แมงกะพรุนมันไม่มาเนี่ยเราทำอะไรกันพี่
อ๋อมาก็อ่าวางอวนวางอะไรเนี่ย
วางอวนดักปลาหาปลาไป
แต่ในในนี้มันเป็นเขตอนุรักษ์ไหมเขตอนุรักษ์
อ๋อในนี้ห้าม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 
ใช่เราปล่อยปล่อยพันธุ์สัตว์ในนี้
อ๋อแต่ว่าเลยเลยไปคือพอปล่อยพันธุ์สัตว์ปุ๊บเลยไปตรงนั้นก็เขาเรียกอะไร
ฮะ
เขาเรียกอะไรอวนเหรอเขาปักอะไรอะ
ปักสังสังสังปลา
สังสังปลา
ที่ตามที่ไอ้ปลามาอยู่แล้วก็ล้อมล้อมล้อมอวน
ล้อมอวนคือปลาเกิดจากนี่
อ่าใช่
แล้วไปติดอวนตรงนู้น
ไม่ใช่ปลาเขาเขาทำไว้ทำทำซังไว้ซังไว้ใช่ไหมปลาเอามาเข้ามาอยู่ก็ตัวใหญ่ๆแล้วก็ปล่อยไว้
ครับ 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 ครับ
อ่าแต่ในในนี้เป็นเขตอนุรักษ์นอกนอกจากฝั่งฝั่งนู้นมันไม่ใช่ไม่ใช่เขตอนุรักษ์ไม่เป็นไรหาได้
อ่า อ่าเอาตรงนั้นก็เริ่มหาได้แล้ว
ก็เจอ น้องน้องปีปีนะนะครับนะมาเที่ยว เร่บางเรียงจะมีหุ่นหลากหลายกับ สถานที่ก็สะดวกสบายกับอาหารก็ร้อยกับ กับก็เชิญกับพี่น้อง ทุกคนครับ
อาหารทะเลกินที่ไหนได้บ้างฮะ
อาหารทะเลก็กินเนี่ยกับบ้านใหม่เดิมนี่ครับอร่อยทุกอย่างเลยครับ สดๆจากทะเลเนี่ยครับ
เป็นไงกันบ้างครับกลับมาจากล่องเรือตอนนี้ก็มาพักผ่อนอะไรเรียบร้อยแล้วกำลังจะเตรียมเดินทางกลับไปสำหรับวันนี้สนุกสนานมากฮะไปดูทั้งแมงกะพรุนล่องเรือแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ให้ถ่ายภาพอีกเยอะแยะมากมายเลยกับอำเภอบางกล่ำนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะไม่ไกลเลยนะจากอำเภอเมืองหาดใหญ่นะครับขับมาประมาณยี่สิบโลนะฮะก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวพาครอบครัวพาลูกนะครับพาแฟนพาเพื่อนเนี่ยมาเที่ยวกันได้ด้วยเวสป้าของเรานะฮะท่านใดที่อยากจะมากับเรานะฮะก็ติดตามได้ที่เพจเวสป้าหาดใหญ่นะครับกับพวกเราเวสป้าพาไป